อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับผมมาครับปาเตทีวีนะครับผมโอเค วันนี้เราวันวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือผมก็จะมาสอนวิธีอันนี้นะครับ เดี๋ยวครับแอปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะวาดรูปให้เหมือนกับรูปส้นตีนของผมนะครับ ผมก็จะบอกอะไรบางอย่างนะครับนี่ครับ อันดับแรกเข้าไปนะครับ หาโหลดได้ที่ Play Store นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ อ่ามา มาแล้วมาแล้วโอเคครับ อ่า อันดับแรกคุณก็ต้องมีรูปของคุณนะครับ อ่า นี่ก็รูปผมนะครับ อันดับแรกก็คลิกเข้าไปรูปไหนรูปหนึ่งก็ได้นะครับ รูปนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เรียกหนึ่งรูปนะครับ โอเค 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 เอ้าทำไมเป็นแบบนี้เอาแบบย่อมาแบบนี้ได้นะครับผม โอเค ผมแนะนำนะครับ เชื่อผมนะครับ รับรองดีมากแน่ๆครับ โอเคนะครับ อ่า มันจะเข้ามาได้ละ มารอแป๊บนึง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องรับรอง สบายใจแน่เพื่อน อ่า ไว้ใจช่องนี้ได้นะ ปลาตีนทีวีนะครับ เขียนอันดับแรก อ่า มาที่แบบนี้นะครับ ให้ทำงอๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้ แล้วก็ทำจุดด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้ผมทำแบบรีบๆนะครับ ไม่ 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 ไม่ได้รีบเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ อ่า พอเราเซฟไปมันก็จะเป็นภาพดำๆให้เรานะครับ อ่า เราก็สามารถวาดรูปตามใจชอบได้นะครับผม โอเค วันนี้ผมไปละ บาย